สามบทเรียนที่สามีภรรยาเรียนรู้เรื่องจริงของชีวิตคู่ช้าเกินไป สามีภรรยาหลายๆคนนะคะ เรียนรู้เรื่องนี้ช้าเกินไป เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงของการใช้ชีวิตคู่นะคะ เรื่องแรกก็คือว่า ชีวิตคู่คนเราค่ะ มันไม่ใช่นิยายลงท้ายไม่ happy ending เสมอนะคะ ถ้าทุกคนเนี่ยเข้าใจเรื่องนี้เนี่ยเรานะจะได้เรียนรู้ทันทีเลยว่าในเส้นทางที่เรานะคะใช้ชีวิตคู่เนี่ยกับสามีภรรยาเนี่ยเราจะได้มีการดูแลแล้วก็บำรุงรักษาชีวิตคู่นี้ ประคับประคองไปให้มันตลอดรอดฝั่ง เพราะว่าหนังเรื่องนี้นะคะ หนังชีวิตจริงเรื่องนี้เนี่ยมันสามารถจบได้ทาง happy ending แล้วก็ non happy ending ค่ะ เรื่องที่สองที่เป็นเรื่องจริงนะคะ ในการใช้ชีวิตคู่นะคะ ก็คือว่าสามีนะคะไม่ใช่ผู้หยั่งรู้ทุกอย่างนะคะ เขาไม่ใช่เทพจึงจะหยั่งรู้ความรู้สึกนึกคิดในใจของภรรยาทั้งหมด เพราะฉะนั้นคนที่เป็นภรรยาค่ะจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ถ้าเกิดเขาไม่รู้นะคะ ความรู้สึกนึกคิดนะคะของเราเราก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำยังไงก็ได้ ให้เขารับรู้แล้วก็เข้าใจนะคะ ความรู้สึกนึกคิดแล้วก็ความต้องการของเรานั่นเองค่ะ ในข้อที่สามนะคะที่เป็นความจริงมากๆเลยนะคะ ว่านะคะผู้หญิงนะคะที่น่ารักนะคะจะต้องมีความงอนนิดๆนะคะ มีจริตหน่อยๆ หรือว่าจะต้องมีความ เอ่อ เขาเรียกว่า อืม แบบเขาเรียกว่ามีความร้ายเล็กๆนะคะ ในชีวิตคู่นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการมีไอ้เขาเรียกว่าจริตแบบนี้มันก็ดีนะคะ ในช่วงแรกๆ แต่เพียงแต่ว่าเวลาที่เราใช้ชีวิตไปสักระยะหนึ่งนะคะ ความ เอ่อเหวี่ยงนิดๆ ความงอนหน่อยๆ ความเรียกว่าเอาใจ เขาเรียกเอาแต่ใจเล็กๆเนี่ยนะคะ มันไม่ดีเท่าไหร่นะคะสำหรับชีวิตคู่ค่ะ ตอนแรกๆคุณอาจจะทำแบบนี้ได้นะคะสำหรับคุณผู้หญิง แต่ว่าถ้านานๆไปแล้วเนี่ยไอ้ความที่เป็นแบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณนะคะทำมันบ่อยๆ จนมันกลายเป็นตัวเราแล้วเนี่ย สุดท้ายเนี่ยมันก็จะอาจทำให้คุณเนี่ยสะสมปัญหาบางอย่างที่มันเกิดจากความงอนเล็กๆ ความเหวี่ยงหน่อยๆ หรือว่าความเอาแต่ใจเล็กๆนะคะ สะสมกันนานเข้าจากปัญหาเล็กๆเนี่ยก็ถึงจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ๆได้ เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ผู้หญิงทุกคนคุณควรจะรู้จักวิธีนะคะ ในการดูแลเอาใจ เขาเรียกว่าดูแลเรื่องของดูแลใจตัวเองนะคะ เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยนะคะ ถ้าเปรียบในบ้านแล้วเนี่ย ผู้หญิงเป็นคนที่มัดรวมนะคะ ทุกทุกคนในครอบครัวไว้ด้วยกัน เพราะฉะนั้นบ้านที่เย็นก็จะเกิดจากผู้หญิงที่ใจเย็นนะคะ บ้านที่ร้อนก็เกิดจากผู้หญิงที่ใจร้อนนะคะ ฝากเอาไว้กับ สาม ข้อเท็จจริงที่หลายคนนะคะ เรียนรู้เรื่องนี้ช้าเกินไป แล้วสุดท้ายชีวิตคู่ก็จบแบบ non happy ending เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ